เพราะชีวิตคุณจะชิบหาย
เพราะชีวิตคุณจะชิบหาย
ผมไม่ได้พูดเล่นๆนะครับ นี่มันคือเรื่องจริงนะครับ กราบสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอูรูพชรครับผม และวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำสำหรับคนที่อยากมาทำงานญี่ปุ่น แต่ไม่รู้ว่าจะเลือกงานอะไร วันนี้ผมมีคำตอบครับผม และข้อมูลที่ผมนำมาเผยแพร่ให้ทุกคนฟังนะครับผมก็คือข้อมูลจากตัวผมเอง และก็จากรุ่นพี่ที่อยู่ญี่ปุ่นมานานถึง 5 ปี คือเยอะมากเลยนะครับผม เราจะไม่รีรอนะครับ เราไปดูข้อแรก ข้อแรกนะครับก็คือเลือกงานที่ตัวเองชอบครับ ก็มีหลากหลายครับ ที่ญี่ปุ่นมีงาน 13 สายงานนะครับ ให้เราเลือกนะครับผม ยกตัวอย่างเช่นนะครับ มีงานเกษตรนะครับผม มีงานโรงงาน มีงานก่อสร้าง มีงานเชื่อม มีงานตัดเหล็ก สายงานโรงงานนะครับผมก็จะมีแตกแขนงไปเป็นโรงงานแปรรูปอาหารนะครับผม ฉีดพลาสติกนะครับผม มีงานดูแลผู้สูงอายุ และมีอีกหลายงานมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเก็บสตรอเบอรี่ก็ยังมีนะครับผม และใครที่ชอบ outdoor นะครับ ก่อสร้างก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับผม และทั้งหมด 13 สายงานนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมให้เพื่อนๆเข้าไปเลือกนะครับ ต่อไปนะครับเป็นอย่างที่2นะครับผมนั่นก็คือวันหยุดเฮ้ยทำไมวันหยุดถึงมีส่วนในการเลือกงาน ผมบอกเลยนะครับว่างานที่ดีต้องมีอิสรภาพให้ชีวิตเรานะครับผมต้องไม่กินเวลาเราจนเกินไปนะครับ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นนะครับบางโรงงานหรือว่าบางสายงานนะครับหยุดงานแค่1วันต่อสัปดาห์ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ ไม่โอเคอะบางคนเขาอยากไปเที่ยวก็ไม่มีเวลาไปหาเพื่อนก็ไม่มีนะครับผมยังอยากให้ทุกคนเลือกวันหยุดนะครับ วันหยุดงานอยู่ที่ญี่ปุ่นครับ มันมีหยุดยาวด้วยนะครับผมหยุดยาวก็คือ 4 เดือนนะครับผมหยุด 9 วันนะครับ 1 ปีหยุด 3 ครั้งนะครับครั้งละ 9 วันนะครับ ไม่นับเสาร์อาทิตย์และอิสรภาพพวกนี้คุณเลือกเองได้นะครับผม ต่อไปเป็นอย่างที่3นะครับผม อย่างที่3ของเรานั่นก็คือนะครับผม การเลือกงานที่สามารถไปต่อได้นั่นเอง ไปต่อได้ในกรณีนี้หมายถึงนะครับ เราสามารถต่อปี 4 กับปี 5 ได้นะครับผม ปี 4 กับปี 5 ก็คือเราฝึกงานจบ 3 ปีแล้วเราต่อปี 4 ปี 5 นั่นเองนะครับ ก็คืออยู่เพิ่ม 2 ปี สายงานที่ผมคัดมานี่คือเป็นที่ต้องการของญี่ปุ่นทุกปีนะครับผม เป็นที่โดดเด่นมากนะครับผม ไม่ว่าที่ไหนเขาก็รับนะครับผม สายงานแรกนะครับ 1 งานบริบาลนะครับผม งานดูแลผู้สูงอายุ 2 นะครับผม งานเกษตร งานเกษตรนี่คือเป็นที่ต้องการมากมากเลยนะครับผม แล้วก็อย่างที่3นะครับผม งานกึ่งเหล็กนะครับผม งานกึ่งเหล็กบอกเลยว่านอกจากจะเป็นที่ต้องการแล้ว ค่าแรงยังสูงมากอีกด้วยนะครับผมสำหรับใครที่มางานนี้คือแบบก็รวยแล้วก็งานที่4นะครับผมนั่นก็คืองานแปรรูปอาหารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแปรรูปเนื้อสัตว์นะครับ แปรรูปอาหารทะเล แปรรูปข้าวกล่อง แปรรูปข้าวปั้นนะครับผม มีอีกหลายอย่างมากมายครับ เกี่ยวกับงานอาหารนะครับผม แล้วก็อย่างที่4นะครับที่เราจะไปตัดสินใจในการทำงานนะครับผมนั่นก็คือข้อมูลของงานครับผมข้อมูลของงานยกตัวอย่างเช่นนะครับ1เราทำงานเกี่ยวกับอะไรนะครับผม2เราทำหน้าที่อะไรพูดให้เข้าใจง่ายก็คือถ้าผมทำงานฉีดพลาสติกผมต้องฉีดพลาสติกส่วนไหนของรถยนต์ประมาณนี้นะครับผมและส่วนที่2ก็คือเราทำหน้าที่อะไรเพราะว่าบางคนนะครับเขาอาจจะเป็นควบคุมการผลิตควบคุม robot หรือว่าผลิตหรือว่าแค่เช็คงานเฉยๆนั่นก็เป็นตัวเลือกให้เราอีกมากมายนะครับผม ข้อสุดท้ายนั่นก็คือข้อ5นะครับผมเงินเดือนพูดถึงเรื่องเงินเดือนก็คือเรื่องที่สำคัญที่สุดในการมาทำงานต่างประเทศนะครับหรือที่มาทำงานที่ญี่ปุ่นนะครับไม่ว่าจะที่ไหนนะครับผมก็ต้องการเงินเดือนทั้งนั้นนะครับผมและเงินเดือนที่ญี่ปุ่นหักแล้วนะครับไม่ควรต่ำกว่า 140,000 เยนนะครับผมเปรียบเทียบเป็นเงินไทยก็ประมาณ 30,000 กว่าๆนะครับผมในส่วนของรายวันและรายเดือนเพื่อนๆคงจะรู้ดีอยู่นะครับว่าข้อดีกับข้อเสียมันคืออะไรนะครับผม แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับใครที่อยากมาทำงานที่ญี่ปุ่นขอแค่ให้ได้มางานอะไรก็สามารถทำได้หมดไม่เลือกงานอย่าทำแบบนี้ครับเพราะชีวิตคุณจะชิบหาย
เพราะชีวิตคุณจะชิบหาย
ผมไม่ได้พูดเล่นๆนะครับนี่มันคือเรื่องจริงนะครับถ้าคุณไม่ศึกษาเรื่องงานก่อนคุณไม่รู้ว่าคุณจะมาทำงานอะไรเลือกวันหยุดไม่ได้โดนเขาเอาเปรียบแน่นอนนะครับผมเพื่อนผมก็มีนะครับผมแล้วก็กลับไทยไปเรียบร้อยนะครับเพราะว่าโดนเอาเปรียบจนเกินไปเพราะว่าอยากมาไม่ได้เลือกงานขอแค่ให้ได้มา เพราะฉะนั้นนะครับนี่คือการเตือนนะครับอย่าทำแบบนี้ถ้าชีวิตไม่อยากชิบหายนะครับผมและคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมและถ้าใครยังไม่เข้าใจหรือว่ายังงงเกี่ยวกับอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมเราจะได้เป็นส่วนหนึ่งด้วยกันและคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ